สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาชมกล้วยสวยๆนะคะ กล้วยหอมของดาวนี่หวีสุดท้ายแล้วค่ะ ดาวใช้วิธีการบ่มแบบธรรมชาติค่ะเพื่อนๆ ได้กล้วยที่สวยแบบนี้ ปกติแล้วธรรมชาติของกล้วยหอมจะมีเปลือกหนามากๆนะคะ หากเพื่อนๆซื้อมาหรือว่าปลูกเองที่บ้านก็ได้ค่ะ แล้วตัดนะคะมาวางทิ้งไว้เฉยๆ มันจะไม่สุกนะคะเพื่อนๆ มันจะมีแต่เขียวกับดำค่ะ ดังนั้นกล้วยหอมเนี่ยเราต้องบ่มค่ะเพื่อนๆ บ่มยังไง บ่มในถังก็ได้ ในกล่องก็ได้ หรือในกระป๋อง อย่างดาวเนี่ยใส่ในกระป๋องสีเลยค่ะ กระป๋องสีทาบ้านที่เคยใช้เนี่ย ดาวก็เอานำมาบ่ม แต่ก่อนที่ดาวจะบ่มนะคะ ดาวก็รองด้วยกระดาษข้างล่างก่อนค่ะ แล้วดาวก็ใส่ใบขี้เหล็กค่ะ ใบขี้เหล็กอันนี้คือร่องรอยนะคะ ดาวดึงออกมาแล้วมีแต่กิ่ง ขี้เหล็กเราก็จะหักกิ่งสดๆนี่แหละค่ะเพื่อนๆ แล้วก็มาโปะโปะไว้เลย แล้วก็ปิดฝานะคะ ดาวไม่มีฝาดาวก็เอากล่องลังกระดาษลังนะคะเอามาโปะไว้ด้านหน้า ทิ้งเอาไว้นะคะ 3-4-5 วันก็แล้วแต่ค่ะ ความสดของกล้วย ไปดูนะคะ แอบดูเปิดดูเนี่ยค่ะ สวยแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ ใครชอบทานแบบไม่สุกมากก็รีบเปิดนะคะ ถ้าใครไม่มีใบขี้เหล็กใบฉำฉาก็ได้นะคะเพื่อนๆ สมัยนี้เขาก็สะดวกบางคนก็ใช้แก๊สเนาะแต่เราไม่ชอบกลิ่นมัน เราก็บ่มแบบธรรมชาติเลยค่ะ ใช้ใบฉำฉาหรือใบขี้เหล็กที่มีในบ้าน ก็จะได้กล้วยสวยๆแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ ง่ายๆเลยค่ะ อันนี้กล้วยหอมเนาะแต่ถ้ากล้วยน้ำว้าบางทีดาวไม่บ่มค่ะวางทิ้งไว้เขาก็สุกเปลือกบาง แต่ถ้าเป็นกล้วยหอมต้องบ่มอย่างนี้เลยนะคะ เพื่อนๆ ลองไปทำดูนะคะ ได้กล้วยสวยๆไปทานแบบนี้เลยค่ะ รสชาติก็ดีดี ไปลองทำกันค่ะ